สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fantasy Story นะคะ วันนี้จะมาสปอยตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 สำนักถังเลิศภพจบแดน ถ้าพร้อมรับฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เปิดฉากมาถังซานได้บินอยู่บนท้องฟ้า และได้สังเกตเห็นแสงสีทองที่เปล่งประกายจากพื้นดินสู่แดนเทพ เสี่ยวอู่เห็นถังซานที่มีสีหน้าเคร่งเครียด จึงได้เดินเข้ามาคุยกับถังซานเกี่ยวกับเรื่องดินแดนโต้วหลัวที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไป ถังซานไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากการยืนดูสำนักถังที่เขาสร้างขึ้นมาเริ่มเสื่อมถอยตามกาลเวลา เสี่ยวอู่ก็ได้ปลอบถังซานว่าอย่าคิดมากไปเลย ถ้ามองในมุมกลับกันการเสื่อมโทรมของสำนักถังนั้นเป็นเพราะว่าการก้าวหน้าของยุคสมัยและจักรวาล ถังซานได้เอ่ยขึ้นมาว่าเขาได้พบดาวดวงใหม่ในดินแดนโต้วหลัว ถังอู่ถงที่ได้แอบฟังพ่อกับแม่คุยกันถึงดินแดนโต้วหลัวอยู่บ่อยๆ เธอก็ได้คิดว่าดินแดนนี้ต้องมีอะไรสนุกๆให้ทำแน่ๆ นางจึงได้ลงมาในดินแดนแห่งนี้ ตัดฉากมาที่คฤหาสน์ดุลยุทธ์พยัคฆ์ขาว ที่หัวอี้หาวได้มายืนอยู่หน้ารูปปั้นพยัคฆ์โลกันตร์ ก็ได้มีทหารสองคนเดินเข้ามาหาเขา และคิดว่าเขาเป็นผู้บุกรุก จึงได้พยายามจับตัวเขา แต่พอเขาเห็นจิตก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นนายน้อย แต่อี้หาวได้ปฏิเสธ แล้วพูดว่าจากนี้เป็นต้นไปเขาจะไม่ใช้นามสกุลใต้และจะมาใช้นามสกุลหัว ทหารได้ถามว่าจะเข้าไปในคฤหาสน์นี้หรอ แต่อี้หาวได้ตอบกลับมาว่าฉันจะออกไปจากที่โสโครกแห่งนี้ เมื่อทหารได้ยินก็ได้ทำการจับตัวอี้หาว แต่เขาก็ได้หลบหนีออกมาได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้อนนึกถึงความหลังในตอนที่เขาและแม่ของเขาถูกกลั่นแกล้งได้ออกจากคฤหาสน์ไปอยู่ในโรงเก็บฟืนจนแม่ของเขาได้ล้มป่วยและเสียชีวิตลง ก่อนแม่ของเขาตาย แม่ของเขาได้ฝากกริชพยัคฆ์ขาวไว้ให้ หลังจากที่แม่เขาตายเขาก็ได้บอกกับตัวเองว่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ หลังจากนั้นเขาได้ออกเดินทางตามล่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขา ระหว่างทางเขาได้พักดื่มน้ำและอาหาร และทำให้เขาได้พบกับถังหยาที่มาขอซื้อปลาย่างจากอี้หาว แต่อี้หาวบอกว่าถ้าพี่สาวอยากกินก็หยิบไปได้เลย เมื่อถังหยาได้ยินแบบนั้น จึงได้คว้าปลาที่อยู่ในมืออี้หาวไป หลังจากนั้นเป้ยเป้ยก็ได้เดินเข้ามาและพูดว่าเขายังไม่ได้กินเลย แล้วเจ้ากลับไปแย่งเขาซะได้ ถังหยาที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้หงุดหงิดใส่ เป้ยเป้ยก็ได้นำมือมาลูบหัวถังหยา จากนั้นอี้หาวได้ยื่นปลาอีกตัวให้เป้ยเป้ย แล้วทั้งสามคนก็ได้นั่งกินปิ้งปลากันอย่างอร่อย หลังจากที่ได้กินปิ้งปลาของอี้หาว ถังหยาก็ได้ชมอี้หาวว่าย่างปลาอร่อยมาก หลังจากกินอาหารเสร็จเขาก็ได้แยกตัวออกมา เพื่อที่จะตามหาวงแหวนวิญญาณ หลังจากที่เข้ามาในป่าชิงโต่วเขาได้ถูกสัตว์วิญญาณโจมตี หัวอี้หาวได้ใช้เนตรวิญญาณของเขาและกิจพยัคฆ์ขาวของเขาในการสังหารสัตว์วิญญาณ อี้หาวได้ใช้เนตรวิญญาณของเขาและกิจพยัคฆ์ขาวของเขาในการสังหารสัตว์วิญญาณ เขาอยากจะดูดซับวงแหวนวิญญาณ แต่เขาไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงพอที่จะดูดซับ ในระหว่างนั้นรอบๆตัวของเขาก็ได้ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง และได้มีหนอนตัวใหญ่ยักษ์ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าเขา เปิดฉากมาในตอนที่สอง หนอนไหมน้ำแข็งได้พบกับอิไหลเกอซื่อที่พยายามจะเข้ามาอยู่ในตัวของหัวอี้หาว ซึ่งหนอนไหมน้ำแข็งได้ตามหามนุษย์สายพลังจิตมานาน หลังจากอี้หาวได้ฟื้นขึ้นมาในห้วงพลังจิตของเขา เขาได้พูดกับหนอนไหมน้ำแข็งที่มีชื่อว่าเทียนหมิง และได้บังคับให้อี้หาวเรียกตัวเองว่าพี่เทียนหมิงอีกด้วย อี้หาวได้ถามเทียนหมิงว่าทำไมถึงได้เลือกเขากัน ในตำราแล้ววงแหวนวงแรกไม่ควรมีอายุเกิน400 ปี เทียนหมิงได้ตอบว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากเลือกอี้หาวหรอก แต่มันจำเป็น หากเขาไม่เลือกเขาก็อาจจะตายได้ เทียนหมิงให้อี้หาวดูผนึกที่เขาสร้างขึ้นมา อี้หาวได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากที่ตัวเองได้รับวงแหวนมาแล้ว แต่เทียนหมิงบอกว่าร่างกายของอี้หาวตอนนี้รับได้แค่400 ปีเท่านั้น แต่ถ้าหากพัฒนาขึ้น วงแหวนวิญญาณก็จะพัฒนาตามไปด้วย เทียนหมิงได้อธิบายว่าเขาเป็นสัตว์วิญญาณล้านปีเลยนะ ยังไม่รวมถึงวงแหวนแห่งสติปัญญาอีก เทียนหมิงได้มอบวงแหวนวิญญาณให้อี้หาว แล้วก็ได้เพิ่มทักษะวิญญาณให้ถึงสี่ทักษะด้วยกัน หลังจากพูดคุยกันเสร็จ เทียนหมิงก็ได้หลับอยู่ในตัวอี้หาว และได้ส่งอี้หาวกลับมา พอฟื้นขึ้นมาก็ได้พบกับเป้ยเป้ยและถังหยาอีกครั้ง เป้ยเป้ยและถังหยาได้บรรลุถึงระดับ30แล้ว หลังจากที่พวกเขาคุยกันได้มีสัตว์วิญญาณบุกโจมตี ทำให้ได้รู้ว่าเป้ยเป้ยมีวิญญาณยุทธราชามังกรสายฟ้า และถังหยามีวิญญาณยุทธคือหญ้าเงินคราม ทั้งสามคนได้ทำการต่อสู้กับอสรพิษม่านถัวหลัวที่มีความรวดเร็วและระบุตำแหน่งในการโจมตีที่ยาก หลังจากที่ทั้งสามคนได้เสียท่า เทียนหมิงได้บอกกับอี้หาวว่า อี้หาวสามารถใช้พลังจิตช่วยเป้ยเป้ยได้นะ และเขาก็ได้ใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเขาในการจับตรวจและแบ่งปันพลังจิตให้กับเป้ยเป้ยและถังหยาในการโจมตีอสรพิษม่านถัวหลัวระดับพันปี และสามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย ทำให้ถังหยาได้ดูดซับวงแหวนวิญญาณที่สามของนาง ในระหว่างการดูดซับวงแหวนวิญญาณของถังหยา อี้หาวและเป้ยเป้ยได้พูดถึงพลังวิญญาณยุทธ์ของถังหยาที่คล้ายกับวิญญาณยุทธ์ของเทพสมุทรถังซานที่ก่อตั้งสำนักถัง เป้ยเป้ยบอกถึงหญ้าเงินครามของถังหยาจะเหมือนถังซาน แต่หญ้าเงินครามของถังหยาเทียบกันกับจักรพรรดิเงินครามของถังซานไม่ได้เลย และทำให้ได้รู้ว่าถังหยาคือประมุขสำนักถังคนปัจจุบัน พอนางดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จแล้ว นางก็ได้เอ่ยปากชวนอี้หาวเข้าร่วมสำนักถัง และนางได้มอบคัมภีร์เสียนเทียนให้กับอี้หาวที่มีร่างกายไม่แข็งแรง เพราะว่ามันเหมาะแก่การฝึกฝนของอี้หาวมาก หลังจากพูดคุยกันเสร็จ เป้ยเป้ยได้ทำการสอนอี้หาวในการฝึกวิชาเสียนเทียน หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้เดินทางมาที่เมืองสื่อไหลเค่อ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสปอยตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 2 สำนักถังเลิศภพจบแดน ในตอนที่ 1 และในตอนที่ 2 หากใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ และสุดท้ายหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ